ปอกพี่ปอกผลไม้ครับ
ปอกเป็นเหรอ
ปอกเป็นครับปอกเป็น
ทำไมถึงปอกเป็น
อยู่บ้านก็ปอกบ่อยครับต่างจังหวัด
ปอกมะพร้าวเหรอ
ปอกไอ้กล้วย
เออ เป็นจริงนะ ถ้าจะเอาหาต้องแบบสับโดนเนื้อร้อง
กูไม่น่าพี่กูไม่น่าพี่ไม่น่าหานะ
เออ ดีได้ไหมอย่างเงี้ย
ไม่น่าได้ ผมปอกแตงโมได้
โอ้ยบัง
แต่ก่อนใช้ตาเปิดนะ
ตอนเนี้ย
ตาไม่น่าเล่นเลย
สดเลยสดเลย
ชิมดูเรารอหลอกอ่ะ เนี่ยสวยงามนะ
เฮ้ยใช้ได้เหรอ
อร่อยอร่อย
สวยพี่สวยไหม
สวยนะนะดูอีกทีดูอีกที
อืมอร่อยอ่ะ
ยัง
อ๋อ อร่อย ได้ปะได้อยู่
กี่บาทกี่บาท จ่ายแล้ว อ๋อเอาตังค์มาทอนด้วย
ขอบคุณครับ ผมเป็นมะพร้าว
เอาไปกินเอง
เดี๋ยวเอาไปสนามบอลครับ
โอ้
แจกพี่ๆครับ
มีน้ำใจ โอเค ขอบคุณครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย ขอบคุณครับ